เอา
สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะกับป้ารุณค่ะ ป้ารุณพาเพลิน มื้อนี้ป้าออกมานาค่ะ มาฮับเอาลุงจาน ลุงจานว่าจะพาป้ารุณชวนเนาะ ว่าจะชวนกันไปเบิ่ง เฮาคิดไว้ว่าอยากให้เด็กน้อยน่ะขายพวกน้ำปั่นหรือว่าน้ำแข็งใสน่ะค่ะ แต่ว่าพวกเฮาบ่เคยมีความรู้ก่อนเนาะค่ะ สิพากันไปปรึกษาผู้ที่เขาเจ้าเคยขายมาแล้วค่ะ ลุงจานสิพาไปเบิ่งทางใดค่ะ จั่งไปเบิ่งกันค่ะ
ผมว่ามีม่านออกมันสัตว์แห้งเลย
นี่ค่ะ ป้ารุณออกมาหาลุงจานอยู่ทางทุ่งนาค่ะ จะพากันไปเบิ่งร้านที่เพิ่นขายน้ำปั่นค่ะ ว่าจะพากันไปฝึกนำเพิ่น เพิ่นจะรับฝึกบ่หรือจั่งใดนะค่ะ รับหัดให้บ่นะค่ะ หรือว่าเฮาจะไป หรือจั่งใด หรือสิไปหัดนำร้านจั่งใดนะค่ะ เพราะว่าทีมป้าเองก็บ่ฮู้จักนะค่ะ วันนี้เฮาก็เลยพากันจะไปสอบถามเพิ่นเบิ่ง บ่รู้ว่าเพิ่นจะบ่เนาะค่ะ เพราะให้เด็กน้อย ให้หนูเคส แล้วก็หนูดาว แล้วก็ไอ้ลักกี้นะคะ ขายอยู่หน้าบ้านน้องเคสนะคะ เพราะว่าพื้นที่หน้าบ้านน้องเคสน่ะก็ว่างหลายนะคะ
เดือนเวียนเดือนในท้องอุไร
นั่นแหละค่ะ ดอกทองอุไรก็เหลืองไปสุดทางค่ะ แต่ว่าก็บ่ไกลดอกค่ะ เพิ่นขายน้ำอยู่หม่องที่ลุงจานไปปูกระเบื้องน่ะค่ะ ก็เลยว่าจะไปสอบถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นจะรับบ่ค่ะ นี่ค่ะ ป้ารุณก็มาฮอดร้านเลย ร้านน้ำปั่นแล้วเนาะค่ะ ที่ป้ารุณเบิ่งๆ ไว้ค่ะ แต่ว่าเฮาก็คุยกับเพิ่นแล้วค่ะ แต่ว่าค่าซื้อแฟรนไชส์หรือว่าค่าหยังก็สูงเติบอยู่เด้อค่ะ สูงเติบอยู่ มี FC ท่านใดเป็นตาแนะนำป้ารุณแน่เนาะค่ะ ว่าให้ไปปรึกษาทางใดหรือว่าจั่งใดนะคะ เพราะว่าคันเฮาเฮ็ดเองขึ้นมาโลดนี่มันก็อาจจะบ่แซ่บ บ่ได้รสชาติเนาะค่ะ เฮาก็เลยอยากเฮ็ดแบบว่ามี แบบว่าอยากเฮ็ดแบบมีสูตร มีต้นตำรับจั่งซี้นะค่ะ เฮาก็เลยมาปรึกษาเพิ่นเบิ่งค่ะ แล้วก็เพิ่นก็รับสอนอยู่ค่ะ รับสอนอยู่ แต่ว่าค่าสอนนี่ก็สูงค่ะ แต่ว่าป้ารุณมาแล้ว เมือบ่ทันได้ค่ะ เดี๋ยวนี้เมือบ่ทันได้ ฝนตกฮำทางค่ะ ฝนตกฮำทาง เบิ่งติล่ะค่ะ บรรยากาศร้านเพิ่นค่ะ ร้านเพิ่นก็แบบดีเด้อค่ะ แบบว่ามีที่นั่งจิบกาแฟหรือว่าจิบ หม้องนั่งชมวิวเนาะค่ะ ลุงจันทร์ก็นั่งชม <laughs> นี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดร้านออกมาได้สวยได้งามอยู่เดะค่ะ เพราะว่าภายในเพิ่นในร้านเพิ่นก็มีการติดแอร์ติดหยังอย่างดีค่ะ คือแบบว่า โอเคเลยนะค่ะ ค่ะ เพิ่นจะมีโต๊ะมีหยังให้นั่งจั่งซี้ล่ะค่ะ แต่ว่าไอ้ อั่น ค่าเรียนนี่ก็ต่างหากเนาะค่ะ แล้วก็ค่าซื้อของซื้อหยังจั่งซี้นะค่ะ เพิ่นสิมีอุปกรณ์มีหยังต่างต่างให้แบบให้เราสามารถขายได้โลดว่าซั้นค่ะ แต่ว่าทางด้านนี้ค่ะ เพิ่นก็มีต้นไม้แล้วก็มีไอ้ซุ้มจะนั่งกินเนาะค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นร้านอาหารค่ะ เป็นร้านอาหารของเพิ่นค่ะ นี่ค่ะ อ้ายน้องอยากได้แบบนี้ นี่ล่ะค่ะ
ข้าวบ่ เบิ่งอย่าง
ค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะ ตรงที่ป้ามีความคิดว่า อั่น อยากจะชวนทีมน้องๆเราค่ะ พากันขายสิ่งขายของเนาะค่ะ เราจะเฮ็ดคล้ายๆแบบว่าเป็นหม้องนั่งชมวิวหรือว่าหม้องอันนี้ เพราะนี่ค่ะ เพราะว่าป้ารุณถมดินไว้ซื่อนี่ เอาดินลงไว้ซื่อนี่ประมาณ4 ถึง 5 รถแล้วค่ะ เพราะว่ามันก็ออกจากหน้าบ้านน้องเคสนี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ ป้าว่าอยากจะเอาต้นแคต้นหยังนี่ออกค่ะ จะเฮ็ดอยู่ช่วงนี้ค่ะ ทางด้าน FC ว่าจั่งใดเนาะ เป็นตาเว้าเป็นตาเหมาะคือป้ารุณบ่เนาะค่ะ ว่าอยากให้น้องน่ะเปิดร้านขายน้ำปั่นขายน้ำชากาแฟจั่งซี้นะค่ะ แต่ว่า อั่น นี่ล่ะค่ะ เราก็จะเป็นลงทุนจักหน่อยค่ะ นี่ล่ะป้าว่าจะเอาช่วงที่มันรกๆนี่ล่ะค่ะออก เพราะว่าตรงนี้ป้าปลูกมะม่วงค่ะ ปลูกต้นมะม่วงก็ว่าจะเอาออกเบิดล่ะค่ะนี่ เอาออกสุดแถวเลยนะคะ แล้วก็มีต้นอันนี้ค่ะ ไอ้เพกาค่ะ เพกา นี่แหละค่ะ ป้าคิดว่าอยากจะเฮ็ดช่วงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาก็มีฮ่มบักขามก็สิเย็นดีหรือว่าอันนี้ค่ะ เพราะว่าแนมมาเขาก็จะเห็นได้ชัดนะคะ เพราะว่าตรงนี้ค่ะ หน้าบ้านแพรวพราวนี่จะเป็นทางโค้งนิดๆนะคะ ทางโค้งนิดๆ แต่ว่าคันเฮาแนมมาทางนี้มันก็จะแนมเห็นฝั่งนี่ค่ะ
เฮาก็จะแนมเห็นฝั่งนี่ค่ะ ฝั่งต้นแค ฝั่งต้นมะขามนี่ ตรงที่ป้ารุณคิดว่าจะเฮ็ดเป็นหม่องซุ้มขายน้ำขายหยังซี้นะคะ เพราะว่าป้าเห็นเขาเจ้าเฮ็ดแล้วก็คือเป็นตาดีอยู่นั่นนะคะ แต่ว่าบ้านเฮาก็มีอยู่ประมาณสองร้านแหละค่ะ แต่ว่าเฮาก็อยากเฮ็ดเนาะค่ะ เพราะว่าทีมงานเฮา ทีมงานหางเครื่องเฮาก็พากันกินดีดีนะค่ะ บัดถ้าเฮ็ดขึ้นแล้ว บัดถ้าเพิ่นอุดหนุนทีมป้ารุณกับทีมหลานๆ เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ป้าคิดว่าอยากจะเฮ็ดอยู่ประมาณนี้แหละค่ะนี่ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดอยู่ในบ้านน้องนะคะ เฮ็ดอยู่ทางข้างค่ะ นี่นะคะ ว่าจะเฮ็ดอยู่ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่ามันก็ติด ก็บ่ติดกันกับบ้านน้องเคสปานใดเด้ล่ะค่ะ จะคือบ่น้อค่ะ เพราะว่าป้ารุณก็ไปสอบถามมาหลายหม่องหลายที่แล้วค่ะ ตรงที่จะให้เด็กน้อยไปเรียนเนาะค่ะ ไปฝึก หรือว่าโตป้ารุณสิไปฝึกเองก็บ่จักเนาะค่ะ เพราะว่าค่าสอน ค่าไอ้ซื้อแฟรนไชส์เพิ่นก็ราคาอาจจะสูงเติบอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าข้างบ้านน้องเคสก็จะมีสถานที่กว้างนิดนึงค่ะหม่องนี้ แต่ว่าเฮาก็จะบ่เฮ็ดบังหน้าบ้านนะคะ เพราะว่าไอ้เนี่ยมามันจะบ่เห็นบ้านเด่นเนาะค่ะ เฮาก็จะเฮ็ดอยู่นี่ละค่ะ อยู่ประมาณนี้ค่ะ ทางด้าน FC คิดว่าจั่งใดเนาะค่ะ เป็นตามีคำแนะนำป้ารุณบ่เนาะค่ะ ป้าก็คิดว่าอาจจะเฮ็ดเป็น มีหม่อง เป็นซุ้มนั่งเล่น เป็นอันนี้นะค่ะ ป้าคิดว่าทางนี้มันก็เป็นที่ว่างเปล่าซื่อๆ เนาะค่ะ เพราะว่าไอ้มันก็กว้าง นี่ค่ะ ป้าคิดว่าจะเฮ็ดเป็นจุดเป็นซุ้มให้เด็กน้อย เวลามานั่งกินน้ำมาไอ้นี่ค่ะ เฮาจะเฮ็ดออกให้แปนเบิดเลยนะคะ แล้วก็ปลูกดอกไม้ดอกไหลใส่จั่งซี้นะคะ นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ว่าจะเฮ็ดอยู่ประมาณช่วงนี้ล่ะ เป็นตาคือบ่เนาะค่ะ เพราะว่าป้าก็คิดว่าอยากเฮ็ดออกมาคล้ายๆ แบบว่าอยู่ในปั๊มน้ำมัน หรือว่าอยู่ในอันนี้นะคะ เฮ็ด แต่ว่าก็สิเป็นการลงทุนแหน่จักหน่อยอยู่ค่ะ เพราะว่าเฮาปล่อยไว้ช่วงนี้มันก็รกซื่อๆ เนาะค่ะ เพราะว่าป้ารุณปลูกต้นไม้หลายอีหลีค่ะ นี่ อันนี้มันจะติดข้างบ้านน้องเคสเลยจั่งซี้ค่ะ นี่นะคะ ทางด้าน FC เห็นดีนำป้ารุณบ่น้อจ้า หรือว่ามีความคิดเห็นแบบว่าแนะนำป้ารุณแหน่เด้อว่าไอ้แฟรนไชส์นี่ เทิงป้ารุณก็บ่มีประสบการณ์ทางด้านนี้เนาะค่ะ เวลาไปซื้อ ไปให้เพิ่นสอนให้ หรือว่าให้เพิ่นฝึกให้ตามร้านดังๆ เพิ่นน่ะค่ะ เฮาต้องไปร้านจั่งใด หรือว่าไอ้ปกติแล้วราคาเพิ่นนั่นค่ะ สิอยู่ประมาณใดเนาะค่ะ แต่ว่าป้าก็ไปสอบถามมาประมาณสามสี่เจ้าแล้วค่ะ แต่ว่าก็บ่ทันตกลงหม่องใดค่ะ เพราะว่าป้ารุณก็ไปเบิ่งไว้หลายหม่องหลายบ่อนแล้วค่ะ ป้าก็บ่ทันตัดสินใจว่าจะเลือกหม่องใดเนาะค่ะ หรือป้าจะให้น้องดาวไปเรียน หรือว่าป้าจะไปเองจั่งซี้นะค่ะ เพราะว่าหรือว่าป้าไปแล้วสิมาฝึกให้น้องๆ บ่ หรือจั่งใดหั้นนะค่ะ นี่แหละค่ะ ป้าก็มีความคิดว่าเวลาเด็กน้อยมาอยู่ร่วมกันนี่แหละค่ะ อยากให้เพิ่นมานั่งขายน้ำหรือว่าอยู่ร้านกาแฟหม่องประมาณนี้แหละค่ะ นี่ข้างๆ เฮ็ดขึ้นมาป้าจะเอาออกให้เบิดให้เกลี้ยงให้สะอาดเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันจะรกค่ะ ต้นมะม่วงเฮาก็ใหญ่เกินค่ะ เดี๋ยวทาง FC คันไอ้ผู้มีความรู้เรื่องนี้เนาะค่ะ แนะนำป้ารุณ คอมเมนต์มาบอกป้ารุณแหน่เด้อจ้ะ เดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้ป้ารุณจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ป้ารุณนำแหน่ค่ะ สวัสดีค่ะ